สวัสดีครับซันฟอร์ดพาทัวร์ตลาดดีมีมาตรฐานกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดบางใหญ่ สดสนุกสุขสะอาด ข้างในจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยตามมา
และที่ตลาดบางใหญ่แห่งนี้นะครับถือเป็นตลาดสดค้าปลีกค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับ เป็นแหล่งรวมสินค้าที่ครบจบในที่เดียวทั้งเนื้อสัตว์ของทะเลผักผลไม้ของโชห่วยและอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ ของดีราคาประหยัด ความสะอาดยืนหนึ่งสดใหม่ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคครับ ที่นี่นะครับแบ่งเป็น สอง โซนหลักๆนะครับโซนตลาดกลางวันและตลาดกลางคืนนะครับโดยที่ตลาดกลางวันนะครับจะเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงสองทุ่มนะครับส่วนตลาดกลางคืนจะเปิดตั้งแต่สี่ทุ่มถึงสิบโมงเช้านั่นเองนะครับและที่นี่ยังมีการแบ่งโซนกันอย่างชัดเจนด้วยนะครับจะเห็นว่าตลาดเนี่ยมีทั้งความสะอาดของสดนะครับมาเดินแล้วมีความสุขสนุกสมกับชื่อสโลแกนของตลาดมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โซนตลาดเนื้อสัตว์นั่นเองเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับว่าตลาดเนื้อสัตว์ที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไปเลย ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับร้านที่ใช้เครื่องชั่งซันฟอร์ดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านไปเลย
มันตรงน้ำหนักเป๊ะ ชัวร์ ไม่มีขาดไม่มีขาดแน่นอน
ชั่งแล้วมันแม่นยำชั่งง่ายลูกน้องไม่ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขเนาะคือกดขึ้นมาแล้วมันคิดให้เสร็จเรียบร้อยเลยเศษนิดนึงก็ปัดให้เลย แม่นยำในการคิดตังค์เนาะเรียกว่ากำไรเพิ่มขึ้น
ตรงตรงมากตรงแบบตามมาตรฐานของสำนักงานตาชั่งเลยครับ ไม่เคยพลาดครับตรงสมมติตาชั่งสิบโลก็สิบจุดศูนย์ศูนย์เลยครับ
พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดบางใหญ่ต่างมั่นใจยกนิ้วให้ซันฟอร์ดยืนหนึ่งเรื่องงานช่าง
และซันฟอร์ดก็ขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดบางใหญ่แห่งนี้มากๆนะครับ ที่ไว้วางใจสินค้าของเราเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับกิจกรรมซันฟอร์ดพาทัวร์ตลาดดีมีมาตรฐานนะครับ จะพาไปที่ไหนในครั้งต่อไปนะครับ ติดตามได้ทุกช่องทางของซันฟอร์ดเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับลาไปก่อนแล้ว